同学们好，สวัสดีค่ะเด็กๆ今天来跟杨老师一起上音乐舞蹈课ค่ะวันนี้มาพบกับ杨老师ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ今天老师要教你们的内容是泰国民间音乐ค่ะสำหรับเนื้อหาที่หยาง老师จะสอนเด็กๆในวันนี้นะคะเรื่องเครื่องดนตรีท้องถิ่นนะคะ好，如果准备好了，我们一起去看吧。ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ泰国民间音乐是泰国人民文化的结晶，也是泰国文化与周边文化融合的见证。按照地域划分，可以分为四类。第一，北部音乐；第二，中部音乐；第三，东北部音乐；第四，南部音乐。ค่ะดนตรีพื้นบ้านนะคะ เป็นสิ่งที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของท้องถิ่น และภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ จึงไม่มีลักษณะกฎเกณฑ์ที่ตายตัว ดังนั้น ในแต่ละท้องถิ่นจะมีการบรรเลงและใช้เครื่องดนตรีที่แตกต่างกัน ซึ่งสามารถแบ่งตามภูมิภาคได้ดังนี้นะคะ อันที่หนึ่ง ภาคเหนือ ที่สอง ภาคกลาง สาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สี่ ภาคใต้好，我们来看北部音乐ค่ะ เรามาดูเครื่องดนตรีของภาคเหนือกันนะคะ北部音乐声音特点ค่ะสำหรับลักษณะพิเศษของเครื่องดนตรีของภาคเหนือนะคะ轻柔悠扬节奏慢ค่ะ ลักษณะของเสียงดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือนะคะ ก็จะมีจังหวะนุ่มนวลอ่อนหวาน แล้วก็มีจังหวะช้านะคะ 语言和歌词ค่ะสำหรับภาษาแล้วก็เนื้อเพลงนะคะ使用本地语言，歌词内容表达男女对爱情的忠贞，向美好的爱情，或者关于自然ค่ะสำหรับเนื้อเพลงแล้วก็ภาษานะคะ ภาษาจะเป็นภาษาท้องถิ่นนะคะ ส่วนเนื้อเพลงจะเกี่ยวกับการเกี้ยวพาราสีระหว่างชายหญิงนะคะ หรือเกี่ยวกับธรรมชาตินั่นเองนะคะ北部音乐的乐器ค่ะสำหรับเครื่องดนตรีของภาคเหนือนะคะ胜利鼓胜利鼓กลองสะบัดชัย好，接下来我们来看中部音乐ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับดนตรีพื้นบ้านของภาคกลางด้วยกันนะคะ中部音乐声音的特点ลักษณะของเสียงดนตรีพื้นบ้านของภาคกลางนะคะ声音高昂洪亮จะมีลักษณะเสียงดนตรีที่สดใสกังวานนะคะ语言和歌词ภาษาแล้วก็เนื้อเพลงนะคะ使用官方语言歌词简单明亮，偶尔使用诗词格式。中部人的生活欢乐，彼此互相帮助。歌词内容关于男女爱情、男女对唱，或者关于工作方面的内容，比如说收割稻歌和镰刀舞ค่ะสำหรับภาษาที่ใช้ในบทร้องของภาคกลางนะคะ จะเป็นภาษาง่ายๆ ฟังแล้วเข้าใจง่ายนะคะ บางครั้งจะใช้ในรูปแบบของกลอนนะคะ เนื้อหาเกี่ยวกับการเกี้ยวพาราสีระหว่างชายหญิงนะคะ ร้องโต้ตอบกัน หรือเกี่ยวกับการทำงาน เช่น เพลงเต้นกำลำเคียว เพลงเกี่ยวข้าว เป็นต้นนะคะ中部音乐的乐器，比如说象脚鼓和笛子。
ค่ะสำหรับเครื่องดนตรีของภาคกลางนะคะ ได้แก่กลองยาวแล้วก็ขลุ่ยนะคะ东北部音乐ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูดนตรีพื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยกันนะคะ东北部音乐声音特点ค่ะ ลักษณะของเสียงดนตรีพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ声音明亮给人快乐的感觉，同时还可以演奏悲伤的节奏，或者模仿自然界的声音ค่ะสำหรับลักษณะของเสียงดนตรีพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะเป็นเสียงที่สดใสให้ความรู้สึกร่าเริง แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถบรรเลงให้เป็นเสียงที่โศกเศร้าได้นะคะ และยังสามารถเลียนแบบเสียงธรรมชาติได้ด้วยนะคะ语言和歌词ค่ะสำหรับภาษาแล้วก็เนื้อหาในบทเพลงนะคะ使用本地语言，歌词内容关于祭祀神物ค่ะสำหรับภาษานะคะ จะใช้ภาษาท้องถิ่นนะคะ เนื้อหาก็จะเกี่ยวกับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ东北部音乐的乐器ค่ะสำหรับเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ比如说排竹笙、排竹笙、แคน竹管吹笛、竹管吹笛โหวด เพิงหลาน เพิงหลาน โปงลาง好，接下来我们来看南部音乐ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูดนตรีพื้นบ้านของภาคใต้กันนะคะ南部音乐声音特点ค่ะ ลักษณะของเสียงดนตรีพื้นบ้านภาคใต้นะคะ声音稳重果断有力ค่ะ ลักษณะของเสียงดนตรีพื้นบ้านภาคใต้นะคะ จะเป็นเสียงที่หนักแน่นเด็ดขาด แล้วก็เข้มแข็งนะคะ语言和歌词ค่ะสำหรับภาษาและเนื้อหาในบทเพลงนะคะ使用本地语言，有些歌词使用马来语或者查彝语唱。歌词内容关于简述自然环境、男女对唱等。
ค่ะสำหรับภาษานะคะ ภาษาที่ใช้จะเป็นภาษาท้องถิ่นนะคะ และบางบทเพลงนะคะ จะใช้ภาษามาลายู หรือว่าภาษายาวีนะคะ เนื้อหาในบทร้องก็จะบรรยายเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ และการโต้ตอบในลักษณะเกี้ยวพาราสีระหว่างชายหญิงนะคะ南部音乐的乐器ค่ะสำหรับเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคใต้นะคะ比如说ฉาตี้กูฉาตี้กูกลองชาตรีลาหมาหน้ากูลาหมาหน้ากูกลองลำมนา好，今天老师给我们复习过的泰国民间音乐，希望同学们都能记住了哦。ค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่อย่างเราซื้อทบทวนเรื่องเครื่องดนตรีในท้องถิ่นนะคะ ให้เด็กๆ หวังว่าเด็กๆจะจำได้กันนะคะ ค่ะสำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนำชื่อเครื่องดนตรี ไปเติมให้ถูกช่องของแต่ละภาคนะคะ好，今天的课就先上到这里ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ再见。